ทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
นี่แหละค่ะ3 2 1ค่ะยินดีด้วยกับคู่จิ้น Rising Star
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยนะคะอุ๊ย
ขอบคุณครับ
อันนี้งานแต่งปะคะ
ว้าย พี่แจกว่าไป
อ่ะ Rising Star คู่จิ้นใหม่ล่าสุดเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ช็อกครับผม
อืม
จริงปันเนี่ย
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากครับแล้วก็ตอนแรก คือเราก็คุยกันอยู่เลยนะว่าเราได้แบบมาเข้าชิงอ่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นเกียรติสำหรับพวกเรามากแล้ว
ค่ะ
คราวนี้ก็นั่งปุ๊บแล้วก็แบบ เนาะรอลุ้นกับทุกคนแล้วก็สรุปก็เป็นพวกเราก็ ไม่ได้เตรียมอะไรไม่มีอะไรทั้งสิ้นในหัวเลยครับเมื่อกี้
เหมือนทำตัวไม่ถูกด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยครับด้วย
ใครเป็นคนคุมสติให้ลุกขึ้นยืนแล้วก็จับมือกันออกมา พี่มิน
ไมกี้
ไมกี้
ไมกี้นี่คือพี่นั่งอยู่อย่างงี้แล้วไมกี้แบบ
ไมกี้เช็ดพื้นให้ค่ะ
เออ
ไมกี้เตรียมพื้นให้อย่างดีครับเมื่อกี้
แสบมากใช่
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะเพราะว่า ยังนั่งช็อกอยู่ค่ะก็แบบ
อืม
ไม่น่าใช่นะ
คือ
อืม
เอ๊ะอะไรนะ
ตอนแรกไม่แน่ใจหูมันเหมือนแบบมันวิ้งไปแล้วว่า
วิงอืม
ไอ้เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่ารางวัลนี้ก็ตกมาถึงมือเราแล้วเรารู้สึกไงบ้างคะ
ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่แบบว่ารางวัลนี้ก็คือรางวัลของแฟนคลับที่แบบมอบให้กับ
อืม
พวกเราเป็นเหมือนตัวแทนความรัก
อืม
ต้องขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับรางวัลนี้ค่ะ
อืม
ครับผมแล้วก็ขอบคุณ ทั้งโอนี่ด้วยที่เป็นแฟนคลับบ้านคู่เราแล้วก็ขอบคุณทั้งแคทบิทด้วยโอเชียนด้วยเหมือนกันแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยขอบคุณทาง
ค่ะ
Nine Entertain ด้วยนะครับที่แบบ เอ็นดูพวกเราเนาะ
ค่ะ
เราก็ได้เจอกันก็หวังว่าทุกคนจะเอ็นดูพวกเราทั้งคู่อย่างนี้ไปนานๆครับผม
ค่ะแล้ว
รางวัลนี้มันสำคัญกับคู่เรายังไงบ้างคะ
โหก็ ถือว่าเป็นรางวัลที่เอาจริงๆอันนี้ก็มาจากผลโหวตของแฟนคลับเนาะ ก็ไม่ใช่แค่สำหรับพวกเราทั้งคู่ก็เป็นรางวัลที่สำคัญมากๆและที่สำคัญก็เป็นรางวัลของแฟนคลับที่เขามอบความรักให้กับพวกเราด้วยเหมือนกัน
อืม อืม
ครับ
อืม
ได้คิดไว้ไหมคะว่าจะเก็บไว้บ้านใครรางวัลนี้เพราะเป็นรางวัลคู่
แม่จ๋า
เออ
ก็ต้องจริงๆคิดคนแรกอะ
แม่จ๋า
เออ
นึกถึงสองคนแรกก็คือเขาด้วยแล้วก็พี่จ๋าด้วยเหมือนกัน
อ๋อเป็นกับพี่จ๋า
พี่จ๋าพี่
พี่
ด้วย
เปิ้ลก็
จ๋าพี่เปิ้ลด้วย
อืมพี่
คือ
ครับ
จ๋าด้วย
คุณพ่อคุณแม่ในดุจอัปสรนะคะที่เขาแบบ
อ๋
ใช่
ว่าเป็นคนสร้างดุจอัปสรแล้วก็เป็นเรื่องแรกที่เราได้เล่นด้วยกันแล้ว
อ
ใช่
ก็ได้เจอกัน
ก็เลยคิดอยู่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งจะเอาไปให้แม่กับ
เอาไปให้แม่
อืม
คุณพ่อทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ถือว่าเป็นพรหมลิขิตไหมคะที่ทุกอย่างก็ลงตัวมากๆเลยจนมีวันนี้
ค่ะ
ผมลิขิตแล้วหนึ่งนะ
พรหมลิขิตนะ
ผมลิขิต
ผมลิขิตเลยเหรอครับ <laughs> ก็ถือว่า ก็เป็นพรหมลิขิตแล้วกันสำหรับ
อืม
พวกเราทั้งสองคนด้วยแล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกๆคนด้วยเนาะแล้วก็ดีมากๆที่แบบว่าได้มอบความรักให้กับทุกๆคนครับผมมันรู้สึกแบบ
อืม
มันอิ่มใจมากจริงๆครับ
เป็นพรหมลิขิตเลยเหรอคะ
ครับผม
อุ้ย
<laughs>
โอ้
ก็เป็นพรหมลิขิตที่เราได้เจอแฟนคลับทุกคนด้วย
ก็
อ่
อะไรประมาณนั้น
แต่ว่าวันนี้ไม
า
ครับ
กี้เขาบอกว่าเขามาเป็นลูกไงอันนี้เป็นพ่อกับแม่
โอ้ยแรง
จริง
ไมกี้บอกเหรอคะ
มาก
ใช่ไมกี้บอกว่าเป็นลูก
เหรอครับ
KONGTHAPPEAK เป็นพ่อมินเป็นแม่
ไม่ต้องฟังไมกี้ก็ได้ครับผม ครับฟังที่เราก็ได้ครับผมแค่นั้นแหละครับ <laughs>
<laughs> เหรอ อืมอืม
อ่ะ
ได้เลยค่ะฝากบอกอีกครั้งค่ะฝากขอบคุณแฟนๆที่เคียงข้างกันมาตลอด
ขอบคุณทุกคนเลยเนาะค่ำคืนนี้เออ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะแคทบิด โอเชียนโอนี่ที่สำคัญเลยคือแบบว่าขาดใครไม่ได้เลยในบ้านแบบสามบ้านที่
อืม
อืม
เขาแบบว่าร่วมมือร่วมใจแบบว่าช่วย กันโหวตช่วยกัน paint ให้เราตลอดไม่ว่าจะแบบงานเดี่ยวหรืองานคู่ทุกคนน่ารักมากๆขอบคุณที่แบบคอยอยู่เคียงข้างแล้วก็ขอบคุณที่รักและ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณ ทั้งโอนี่ด้วยโอเชียนแล้วก็แคทบิทครับแล้วก็ขอบที่สำคัญเลยขอบคุณแฟนๆทุกคนแล้วก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนเนาะแล้วก็ขอบคุณ พี่เปิ้ลพี่จ๋าที่ทำให้ละครเรื่องดุจอัปสรเนี่ย เกิดขึ้นมาเนาะ
อืม
แล้วก็ทำให้วันเนี้ยเราได้
ทุกคนได้รู้จัก
ทุกคนได้รู้จักพวกเราทั้งคู่
สอนและอศิระ
ถือว่ารางวัลนี้เป็นของเราแล้วก็เป็นของทุกคนเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
อินัเสิร์ตหน่อยค่ะ
บ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ
ขอบคุณครับ
ให้น้องมินถือไม้ไหม
พี่มินคะถือดอกไม้ จะได้สวยๆ
เดี๋ยวขอเป็นตุ๊กตาไขลานได้ไหมฮะ
ก็แต่ใครละ
โอเค
แทนได้
อ่า
กลับบ้าน
ตึ๊ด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 
นะ
ขอบคุณคร
ขอัอนุญาตกล้องนี้ลูก
บ
ตอนนี้ค่ะ
มาหนึ่งสอง อีกทีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับหนึ่งสองสามฮะหนึ่งสองสามฮะวิดีโอนิดนึงนะโอเคนะสามสองหนึ่งไป้าย แล้ววันนี้มอบให้ใครนะคะ
มอบให้กับแฟนๆทุกคนเลยครับผม
นี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายฮะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
นอนหลับฝันดีนะดีใจด้วยนะ
ขอบคุณ